ครอสโอเวอร์สุดประหยัด ออปชั่นจัดเต็มกับเจ้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2021 ตามผมไปดูครับว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้าง ตามผมมาเลย กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ LED แบบไฮบริด ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ไฟท้าย LED พร้อมไฟหรี่ Light Guiding ล้อแม็กอลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด 18 นิ้ว กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ภายในห้องโดยสารโทนสีน้ำตาลเทอร่าโรซ่า หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี TFT ขนาด 7 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ eCVT ออกรถกับเราวันนี้แค่ 55 บาท แถมยังมีการรับประกันให้คุณอีก 5 ปี 50,000 กิโล มีเลขาฉุกเฉินดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังมีรถให้คุณใช้ระหว่างซ่อม หากคุณสนใจเจ้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2021 คันนี้ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม